ไทยกัมพูชานะครับเมื่อวานนี้ มีคำพูดเสียงเข้มๆนะครับจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านบิ๊กเล็ก นะท่านคงอึดอัดแล้วก็แบกรับความกดดันมาหลายวันแล้วครับ คือตอนนี้เรื่องปราสาทตาควาย มีพี่น้องคนไทยที่โอ้โห เราจะปล่อยให้เขมรมันยึดตัวปราสาทอยู่อีกกี่เพลา หนองจานหนองหญ้าแก้วเมื่อไหร่จะเคลียร์เสร็จที่ทุ่นระเบิดเสร็จเมื่อไหร่จะไปปักหมุดชั่วคราววันไหนจริงๆทุกอย่างมันมีไทม์ไลน์หมดแล้วนะครับ จาก การประชุม RBC ก็ดี JBC ก็ดีนะแล้วก็รวมทั้ง ที่มาเลเซียหลังสุดนะครับ เราจะไปเคลียร์เรื่องนี้กันแบบช้าๆชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าอย่างไรเสียปราสาทตาควายก็ยังเป็นของเรานั่นแหละ แต่ว่าในการเคลียร์ปัญหาทุกอย่างก็ต้องใช้เวลา ใช้ขั้นตอนนิดหนึ่งนะฮะเพื่อความกระจ่างชัดมาขยายความที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมท่านบิ๊กเล็กพูดเมื่อวานนะครับผมจะไปพูดคุยกับท่านโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริที่นักข่าวเรียกว่าเสเม่นเสเม่นนะครับ ก็ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วใช่ไหมเอามาแล้วนะสวัสดีครับเสเม่นครับ
ครับสวัสดีครับคุณสำราญครับ
ครับก็ขออีกสัก อธิบายอีกทีหนึ่งเห็นท่านเสเม่นก็อธิบายความแล้วแหละครับ ท่านบิ๊กเล็กเมื่อวานเนี่ยผมไม่เคยเห็นรัฐมนตรีกลาโหมเสียงเข้มเท่ากับเมื่อวานเลยนะ ยืนยัน เรายังเป็นเจ้าของปราสาทตาควาย จะไม่สูญเสียอะไรแน่นอนนะเพียงแต่ว่าขอขั้นตอนหน่อยผมอยากให้เสเม่นได้เคลียร์อีกสักรอบหนึ่งครับ
ได้ครับก็ขออนุญาตเท้าความนิดนึงครับก็สืบเนื่องมาจากตั้งแต่วันที่เราเจรจาหยุดยิงวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับแล้วก็สถานการณ์คือในเรื่องของการครองพื้นที่ที่ผ่านมาอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวครับว่าไทยเราได้ครอบครองพื้นที่ประมาณ
ครับ
10.5 พื้นที่จาก 11 พื้นที่นะครับก็มีเรื่องของประเด็นปราสาทตาควายที่เรายังไม่สามารถครอบครองได้สมบูรณ์ 100% เพราะว่ากัมพูชานั้นไปยึดครองในตัวปราสาทซึ่งเป็นโบราณสถานที่ขึ้นกับทาง อนุสัญญาเจนีวาซึ่งความหมายก็คือว่าการดำเนินการทางการทหารใดๆไม่ว่าจะเป็นการยิงหรืออะไรต่างๆเนี่ย สำหรับโบราณสถานเนี่ยทางอนุสัญญาเจนีวาเนี่ยเขาต้องห้ามครับคือเขาถือว่าเป็น ทรัพย์สินที่จะต้องอนุรักษ์และปกป้องครับคราวนี้พอกัมพูชาไปใช้ปราสาท
ครับ
ตาควายในลักษณะอย่างนี้เป็นป้อมปราการครับทำให้การปฏิบัติการของเรานั้นมีความยากลำบากยิ่งขึ้นฉะนั้นเมื่อถึงเวลา deadline แล้วก็หมดสิ้นถึงการหยุดยิงนะครับมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงยังเข้าไปครองพื้นที่ปราสาทตาควายไม่ได้เพราะว่าเหตุผลนี้ครับแล้วประกอบกับอีกเรื่องก็คือมีการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลครับรอบปราสาทตาควายซึ่งอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวก็คือทำให้เราสูญเสียกำลังพลเราไปหลายรายแล้วก็รวมถึงกำลังพลที่บาดเจ็บขาขาดไปด้วยครับนั่นก็เลยเป็นที่มาของปราสาทตาควายที่ยังยืดเยื้ออยู่จนทุกวันนี้ครับ
ครับ ครับ เมื่อวานท่านบิ๊กเล็กก็พูดถึงอนุสัญญาเจนีวาบอกว่าเขมรเนี่ยเขาทำผิดอนุสัญญานี้เพราะว่ามีทุ่นระเบิดรอบตัวปราสาทอะไรประมาณนี้แล้วเราได้ร้องไปแล้วอันนี้ร้องไปแล้วใช่ไหมครับ
คือตามอนุสัญญาเจนีวาครับมันไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้อง ร้องเพราะว่ามันปรากฏชัดเป็นหลักฐานชัดเจนครับ
อ๋อ
แต่ตรงนี้เนี่ยประเด็นคือว่า มันยังอยู่ในต้องพูดตรงๆว่าไทยกับกัมพูชายังถือว่าเป็นประเทศที่ยังมีกรณีพิพาทกันอยู่
ครับ
คือเพียงแต่ว่าเรายังอยู่ภายใต้กรอบของการเจรจาหยุดยิง นะครับ
ครับ
แล้วก็ถึงแม้ว่าเรามีการลงนามในเรื่องของ Joint Declaration ว่าเราจะดำเนินการตามเส้นทางของการไปสู่สันติภาพความสงบสุขในภูมิภาคครับ
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็ยังมีในเรื่องของการวางกำลังที่ ยังถือว่า ละเมิดอธิปไตยอยู่ครับอย่างเช่นกรณีของปราสาทตาควายที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมท่านได้พูดไว้เมื่อวานนี้ครับว่ามันเป็นอธิปไตยของไทยที่เราจะต้องเคลียร์ให้ได้แล้วก็ต้องให้ทางกัมพูชานั้นคืนพื้นที่ให้กับเราครับ
เนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาก็ข้องใจว่าเราจะเคลียร์อย่างไรเราจะกดดันกัมพูชายังไงหรือตรงไหนที่ทำให้เรา เอาคืนมาได้แบบสมบูรณ์อ่ะเสเม่น
ได้ครับก็อธิบายสั้นๆครับก็คือมันสืบเนื่องมาจากผลของการเจรจา Joint Declaration ครับที่เรามีการลงนามไปและผนวกกับ GBC คณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่มีระดับรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้ลงนาม
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงคือ JBC ในส่วนของกรอบของกระทรวงการต่างประเทศที่ดูในเรื่องของการสำรวจเส้นเขตแดนนะครับ
ครับ
ทั้งสามองค์ประกอบเนี่ยครับมันจะนำไปสู่ในเรื่องของ roadmap เรื่องของการดำเนินการที่จะทวงคืนพื้นที่ที่เป็นของเราคือความหมายของผมก็คือว่าอย่างปราสาทตาควายครับมันอาจจะยังมีข้อพิพาทในเรื่องของว่าตกลงไอ้เขตแดนเนี่ยมันอยู่ใน ตัวปราสาทตาควายเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ของประเทศอะไรของใครกันแน่ใช่ไหมครับคราวนี้มันก็จะไปสู่ที่คณะกรรมการของJBC ของกระทรวงการต่างประเทศที่จะต้องสำรวจเส้นเขตแดนครับว่าให้ยืนยันแน่ชัดว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ของเรา ครับโดยการไปสำรวจเส้นเขตแดนโดยเราจะเริ่มจาก การ ทดลองนะครับหรือโครงการนำร่องนะครับในพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วเป็นพื้นที่หลักนะครับอันนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการประชุม
ครับ
JBC ที่ผ่านมาครับจากนั้นเราก็จะขยายการสำรวจเนี่ยไปตามแนว เส้นเขตแดนต่างๆครับซึ่งก็จะรวมไปถึงเส้นเขตแดนที่อยู่บริเวณปราสาทตาควายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ เกิดสำรวจไปสำรวจมา กลายเป็นว่าปราสาทตาควายอยู่ในแดนดินแดนของเขาเป็นไปได้ไหม แบบนี้ไม่ยุ่งเหรอ
เป็นไปได้ครับอันนี้ต้องขอพูดตามความจริงก็เป็นไปได้ทั้งหมดครับแต่เพียงแต่ว่าแต่จากการสำรวจในเรื่องของ ฝ่ายไทยฝ่ายเดียวครับเรายืนยันว่าอันนี้เป็นอธิปไตยของไทยอันนี้ผมคงพูดได้แค่นี้แต่ในเรื่องของข้อเท็จจริงที่ท้ายที่สุดพอคณะสำรวจดำเนินการแล้วครับเขตแดนจะไปอยู่ตรงส่วนไหนตรงนั้นเนี่ยอันนี้ก็คงต้องเป็นในเรื่องของข้อเท็จจริงที่ปรากฏครับ
แต่ที่ผ่านมาเรายืนยันว่าเป็นของเรา เป็นดินแดนของเราแน่นอนตัวปราสาทเนี่ย
จริงๆตามหลักฐานทั้งเชิงทางภาพถ่ายก็ดีแล้วก็ในเรื่องของ พื้นที่ที่เราเคยปฏิบัติมาตลอดครับคือไทยเราเองเนี่ยเราก็ใช้พื้นที่ในบริเวณปราสาทตาควายมาโดยตลอดครับอันนี้ก็คือเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ในเชิงภาพถ่ายอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นในลักษณะของการอารุ่มอร่วยแล้วก็ไม่ได้มีข้อเรียกร้องอะไรใดทั้งสิ้นครับแต่พอมันเกิดกรณีพิพาทความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยเริ่มทั้งสองฝ่ายก็เริ่มมองว่าเอ๊ะแล้วเส้นเขตแดนจริงๆมันอยู่ตรงไหนกันแน่อะไรมองเนี้ยครับมันก็เป็นที่มาที่ไปของการต้องมีการสำรวจเส้นเขตแดนให้ชัดเจนครับ
แต่ว่าที่เสเมนบอกก็คือว่าเนี่ยหนองหญ้าแก้วหนองจานนี่จะเป็นการปักหมุดนำร่องก็แค่ก็เคลียร์จัดพื้นที่ชายแดนนำร่อง แล้วต่อไปก็จะถึง step ของพื้นที่อื่นๆประมาณนั้น
ใช่ครับก็จริงๆมันไม่ใช่แค่สำรวจเท่านั้นนะครับคุณสำราญครับมันจะต้องมีในเรื่องของการเคลียร์พื้นที่ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันต้องเรื่องของชีวิตทรัพย์สินของประชาชนก็เป็นประเด็นสำคัญความปลอดภัยก็คือเป็นยังไงครับก็คือมาจากเรื่องของการเคลียร์จากทุ่นระเบิดการถอนกำลังอาวุธหนักนะครับจากบริเวณพื้นที่ชายแดนรวมไปถึงในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน
อ๋อ
เงื่อนไข GBC ที่เราได้เซ็นลงนามตกลงกันไว้แล้วด้วยเช่นเดียวกันคือพูดง่ายๆคือทุกองค์ประกอบมันจะต้องเดินไปคู่กันครับเพื่อให้สร้างบรรยากาศหรือพื้นที่ให้ไปสู่สันติภาพแล้วก็ความสงบแล้วก็ปลอดภัยต่อชีวิตทรัพย์สินของประชาชนด้วย
ครับ ภายใต้จุดยืนเราหลักการ4ข้อที่ว่านะ
ถูกต้องเลยครับคือนั่นเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงต้องยืนขาเข้มแข็งนะครับยืนกรานในเรื่องของจุดยืนของเราตรงที่ว่าจะต้องดำเนินการในเรื่องของ4ข้อที่ผมว่านี้เพื่อนำไปสู่การสำรวจเส้นเขตแดนให้มันชัดเจนแล้วก็จะได้ยุติข้อพิพาทแบบอย่างถาวรนะครับ
ดังนั้นนี่ ที่ท่านผู้ชมบางท่านหรือว่าท่านพี่น้องคนไทยที่รักบ้านรักเมืองหวงแหนอธิปไตยนี่บอกว่าต้องจบภายในสิ้นเดือนพยนี้เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เราพูดความจริงกันก็คงจะต้อง ยืดเวลายื้อออกไปสักพักหนึ่ง แค่ไหนก็ไม่รู้
คือไม่ ถึงกับยื้อครับแต่มันมีขบวนการในเรื่องของการดำเนินการคงต้องขอทางพี่น้องประชาชนให้เข้าใจในเรื่องของขั้นตอนการทำงานนะครับจริงๆคือไม่ใช่ว่าเราไปง้อหรือไปแหงต่อกัมพูชาเพราะว่าเรายืนในหลักการมาตรฐานสากลการดำเนินการตามหลักสากลอยู่แล้วครับเพราะว่าเราต้องการสร้างบรรยากาศให้เป็นสันติภาพแบบถาวรอย่างที่ผมเรียนไปแล้ว ตามหลักมาตรฐานสากลฉะนั้นขั้นตอนการทำงานมันจะต้องทำในตามขั้นตอนลักษณะอย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศด้วยครับ
ทีนี้เมื่อเขมรทำผิดอนุสัญญาเจนีวาแล้วเนี่ยนะ ถ้าเราไม่บอกกล่าวแล้วทางผู้รับผิดชอบจะรู้เหรอเสเม่น เราบอกกล่าวแล้วใช่ไหม
ถามว่าไม่บอกกล่าวหรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับจริงๆคืออย่างที่ผมเรียนมันยังอยู่ในระหว่างของการพิพาทระหว่างกันอยู่ครับผมว่าประเด็นสำคัญเนี่ยมันคือมันต้องไปสู่เรื่องของการเจรจาอันนี้เป็นสิ่งความจำเป็นเร่งด่วนมากกว่าในเรื่องของการประท้วง ต่อเจนีวานะครับไอ้เรื่องของการประท้วงเนี่ยผมเชื่อว่าทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยคงดำเนินการในเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยนะครับแต่ว่า
ครับ
ตัวหลักสำคัญหรือลำดับความสำคัญเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการเจรจาที่ต้องเอาคืนพื้นที่ที่เป็นของเรากลับคืนมาครับ
GBC ไม่รู้จะประชุมกันอีกเมื่อไหร่แต่ว่า JBC นี่เขาบอกต้นเดือนหน้าจะประชุมกันอีกใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะหรือต้นปีหน้า
น่าจะต้นปีหน้าครับมกราเท่าที่ผมทราบจากกระทรวงการต่างประเทศครับ
ต้นปีหน้า ต้นปีหน้า JBC นะ
ครับ
ส่วน GBC ของบิ๊กเล็กนี่เมื่อไหร่ฮะ
GBC อย่างที่บิ๊กเล็กท่านพูดไว้ครับคือถ้ามันไม่มีความคืบหน้าก็อย่าเพิ่งมาคุยเพราะว่าท่านต้องการเห็นความคืบหน้า
ต้องการเห็นความคืบหน้า
ฉะนั้น ใช่ครับฉะนั้น GBC เนี่ยเราก็สั่งการไปยังกับกองกำลังในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทัพภาค 1ทัพภาค 2หรือแม้กระทั่งกองบัญชาการ ป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดแล้วครับให้ดำเนินการในเรื่องของเจรจาในกรอบของระดับพื้นที่ก็คือ RBC
ครับครับ
ซึ่งตรงนี้เขาก็ได้เริ่มมีการพูดคุยแล้วอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวครับอย่างของทัพภาค 2ก็ได้มีการพูดคุยกับภูมิภาคทหารที่ 4 ของกัมพูชาในเรื่องของการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ซึ่งอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวครับก็มีการถอนอาวุธหนักกันแล้วฉะนั้นในเรื่องของการปฏิบัติมันต้องเป็นเฟสเป็นขั้นเป็นตอนไปครับ
ครับ ครับครับ
ถ้าเผื่อมันมี ผลสำเร็จแล้วเห็นเป็นรูปธรรมครับจากนั้นค่อยมาพูดกันในเรื่องของจัดประชุม GBC ที่เมื่อไหร่ครับ
รวมทั้งการเคลียร์ทุ่นระเบิดที่หนองจานหนองหญ้าแก้วที่นั่นที่นี่
ถูกต้องเลยครับใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนั้น ทีนี้เรื่องเฉลยศึกกับเรื่องปราสาทตาควายนี่มันคนละเรื่องเดียวกันใช่ไหมเสเม่นหรือยังไง
ตัวเชลยศึกกับปราสาทตาควายมันจะเป็นคนละเรื่องกันครับคือความหมายของเชลยศึกเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของเงื่อนไข4ข้อที่ผมได้เรียนไปสักครู่ครับแต่จริงๆแล้วเอาจริงๆหัวใจสำคัญของประเด็นเชลยศึกครับเรามีเงื่อนไขที่ตั้งไว้ก็คือว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์ อันนี้คือหัวใจสำคัญของคำแต่ความหมายหรือคำพูดวลีตรงนี้มันอาจจะเป็นฟังแล้วเป็นนามธรรมแล้วสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์เมื่อไหร่เราก็จะมีตัวชี้วัดก็คือเงื่อนไข4ข้อตัวนี้ครับที่ว่าการสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์ก็คือเมื่อคุณได้ดำเนินการตาม4ข้อนี้แล้วจนเป็นที่น่าพอใจเราถึงจะยอมรับได้ว่าอันนี้คือการสิ้นสุดของการเป็นปรปักษ์ครับ
ใช่ อืม อืม สิ้นสุดความเป็นปรปักษ์ถึงจะคลี่คลายกันทีละเรื่องทีละเรื่องกันไปนะฮะ
ถูกต้องครับ
รวมทั้งเรื่องการ เปิดด่านเมื่อวานผมฟังท่านพลเอกณัฐพลบิ๊กเล็กนี่ ท่านอาจจะถูกล็อบบี้หรือเปล่าฮะ ท่านบอกว่ายังไงชาตินี้นี่นะชีวิตนี้นี่นะอะไรนะ เรื่องเปิดด่านชีวิตนี้นี่ นะไม่ต้องมาคุยกับผม เอ๊ะยังไงเสเม่น
คือผมพูดตรงๆครับว่าตอนนี้เปิดด่านเป็นประเด็นสุดท้ายเลยครับที่จะพูดคือคุณจะต้องปฏิบัติตามไอ้การสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์นี้ให้เป็นรูปธรรมเสียก่อนแล้วค่อยมาว่ากันในเรื่องว่าเปิดด่านปิดด่านจะยังไงเนี่ยจะต้องมาคุยกันอีกทีนึงครับตอนนี้ยังไม่อยู่ใน agenda หรือในวาระของการพูดคุยเลยครับ
อ๋อมิน่าแสดงว่าคงมีการกดดันไปทางบิ๊กเล็กก็เปล่าว่าให้มีการเปิดด่านเนี่ยนะท่านถึงได้สวนออกมาแรงๆเนี่ย
ผมมองว่าประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ผู้สื่อข่าวไปถามครับในเวลานั้นว่าตกลงจะมีการเปิดด่านปิดด่านหรือเปล่าเหมือนกับรู้ว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่อาจจะละเอียดอ่อนแล้วก็ที่ทาง
อ๋อ
ท่านพลเอกณัฐพลท่านอาจจะเคยพูดไว้แล้วซึ่งตอนนั้นที่ท่านเคยพูดไว้ครับท่านก็บอกว่าการจะเปิดปิดด่านเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็แน่นอน ความเห็นชอบของประชาชนในพื้นที่ก่อนที่จะมาพูดคุยในเรื่องของการเปิดด่านเสร็จแล้วข่าวที่ตอนนั้นออกไปก็เลยไปเหมือนกับไปพูดในสอบว่าทาง
อืม
รัฐมนตรีกลาโหมท่าน เหมือนกับกำลังพิจารณาเรื่องของการเปิดปิดด่านอยู่อะไรทำนองนี้ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นคือท่านมองว่าจะต้องผ่านเหมือนกันเห็นชอบจากประชาชนกับ แล้วก็หน่วยงานในพื้นที่ว่ามันสามารถที่จะดำเนินการได้หรือเปล่าแต่มาตอนนี้นะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนไปมันมีเรื่องของประเด็น4ข้อที่เกิดขึ้นมาเนี่ยครับ
อืมครับ
มันจะต้องทำ4ข้อนี้ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วครับ
อืมดังนั้นเรื่องการเปิดด่านอีกนานอีกนานแต่ฮุนเซนเหมือนรู้นะ
น่าจะอีกนานครับ
เมื่อวานนี่สมเด็จฮุนเซนสวนบิ๊กเล็กเลยนะไม่รู้สวนบิ๊กเล็กหรือสวนใครนะ บอกว่ากัมพูชาไม่เคยเป็นฝ่ายร้องขอให้ไทยเปิดด่านนะ แล้วบอกว่าไทยจะปิดต่อไปอีก100 ปีหรือ500 ปีก็เป็นเรื่องของไทยเพราะกุญแจอยู่ในมือของไทย การปิดที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้กัมพูชาล่มสลายแต่ตรงกันข้าม กลับทำให้สินค้าภายในประเทศเข้ามาแทนที่สินค้าไทยเป็นโอกาสในการเสริมให้การผลิตในประเทศกัมพูชาเติบโตขึ้น บอกว่าโอ้โห100 ปี500 ปีก็เป็นเรื่องของไทยไม่เดือดร้อน เสธเม่นว่าไงฮะ
ผมว่าคำพูดมันจะพูดอะไรก็ได้ครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับจะพูดยังไงก็ได้แต่สภาพความเป็นจริงข้อเท็จจริงอย่างเหมือนกับที่เรา ประเทศไทยเราแสดงจุดยืนของเราชัดเจนในเรื่องของการพูดความจริงนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์หรือสภาพแวดล้อมอะไรเราจะเสนอความเป็นจริงให้กับพี่น้องประชาชนแต่ทางฝ่ายกัมพูชาจะพูดอะไรก็อย่างที่เราเห็นนะครับที่ผ่านมาก็จะมีทั้ง fake news แล้วก็ ข่าวที่บิดเบือนมาตลอดครับเขาก็สามารถที่จะพูดอะไรก็ได้แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็คงไม่ใช่อย่างนั้นสภาพเศรษฐกิจสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในกัมพูชาเองเท่าที่ผมทราบมาก็
ครับ
มีความยากลำบากนะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็น่าเห็นใจสำหรับพี่น้องประชาชนเพราะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยครับปัญหามันไม่ใช่มาจากประชาชนแต่ปัญหามันมาจากทางผู้นำของรัฐบาลของกัมพูชาที่เป็นคน
อืม
สร้างสถานการณ์แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศสองประเทศขึ้นมาครับ
อืม ดังนั้นการปิดด่านจริงๆเนี่ยฮุนเซนก็รู้ว่าเขมรทำให้เขมรนี่ลำยากลำบากแต่ว่าปากกล้าไปอย่างนั้นแหละอย่างนั้นหรือเปล่าวะผม
ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ขออนุญาตเป็นส่วนตัวผมเท่าที่ผมมองครับเพราะว่าจากการที่ผมได้ฟังจากหลายๆสื่อหลายๆข่าวครับก็มองว่าความยากลำบากของพี่น้องประชาชนทางฝั่งนู้นอย่างที่คุณสำราญอาจจะเห็นเรื่องของข่าวของการลักลอบ
อ่า
กลับเข้ามาของแรงงานกัมพูชาครับที่จะอาจจะเข้ามาหางานทำในพื้นที่เพราะว่าเขามีความยากลำบากในพื้น
อืมอืมอืม ครับ
เวลาเขากลับไปประเทศเขาใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ผมไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของสินค้าการค้าการขายที่เขาพึ่งพาสินค้าไทยมาโดยตลอดมันก็ต้องส่งผลกระทบของเขาค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ
ครับครับเอาสุดท้ายเสเม่นมีอะไรจะฝากอีกไหมเรื่องของ นี่แหละเรื่องตาควายเรื่องสถานการณ์ชายแดนเนี่ยคนเนี่ยเขาอยากให้ปิดฉากเร็วๆแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าสังคมก็คงเข้าใจมากขึ้นแล้วว่ามันต้องใจเย็นอีกนิดหนึ่งทีละ step ทีละ step
ใช่ครับอย่างที่คุณสำราญพูดเลยผมว่าต้องขอร้องทางพี่น้องประชาชนนะครับให้เข้าใจในเรื่องของการดำเนินการเพราะว่าทางฝ่ายความมั่นคงก็ดีทางรัฐบาลเองก็ดีครับก็พยายามอย่างเต็มที่ในเรื่องของการ คืนสภาพให้สภาพแวดล้อมในพื้นที่ให้สู่สภาวะปกติให้เร็วที่สุดครับในเรื่องของที่ผ่านมาอย่างที่คุณสำราญอาจจะเห็นมันมีเรื่องของการใช้จรวด
ครับ
BM21 ตามพื้นที่ต่างๆครับ
อืมอืม
ซึ่ง ในเรื่องของการเก็บกู้ไอ้หัวระเบิดที่มันไม่ระเบิดแล้วมันฝังลงไปในพื้นดินนะครับในชุด EOD ที่ดำเนินการก็ยังมีการดำเนินการอยู่เพราะมันต้องคืนพื้นที่ให้กับประชาชนให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนเดิม
ครับ
คราวนี้มันก็มีหลากหลายปัจจัยหรือหลากหลายมาตรการที่ต้องดำเนินการควบคู่กันไปครับทำยังไงให้ประชาชนคืนสู่สภาพปกติให้เร็วที่สุดอันนี้มันใช้เวลาทางนั้นเลยแล้วก็อย่างที่ผมบอกก็สี่เงื่อนไขที่เรากำหนดไว้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อพี่น้องประชาชนเพราะว่าหัวใจสำคัญของการดำเนินการของเราทั้ง4ข้อเนี่ยครับก็คือประชาชนเป็นหลัก
ครับ
ก็วิงวอนนะครับว่าอยากจะขอให้พี่น้องประชาชนนั้นอดใจรอนิดนึงครับทางทหารตำรวจแล้วก็ หน่วยงานต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ครับก็เร่งดำเนินการอย่างเต็มที่รวมไปถึงเรื่องของการเยียวยาด้วยนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ทราบข่าวมาว่าทางภาครัฐที่ดูแลในเรื่องของงบประมาณครับก็พยายามจะเร่ง
ครับ
เบิกจ่ายเงินแล้วก็ให้กับพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุดครับ
ครับเอาละครับวันนี้ก็ได้ตามนี้กราบขอบพระคุณครับเสเม่นครับ
ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ